สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำแลบไอศครีมกัน เป็นไอศครีม soft serve ด้วย เพื่อให้นักศึกษาเรียนรู้กระบวนการผลิตไอศครีม ให้เรานำส่วนผสมที่เป็นของแห้งทั้งหมดผสมเข้าด้วยกัน โดยจะมีน้ำตาลทรายขาว นมผง แล้วก็ผงโกโก้ครับ นำนมสด วิปปิ้งครีม ผสมเข้าด้วยกัน แล้วตุ๋นในน้ำร้อนเพิ่มอุณหภูมิให้ได้ 50 องศาเซลเซียส ให้เราใช้เครื่อง hand blender ตีผสมจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี แล้วนำไปตุ๋นในน้ำร้อน เพิ่มอุณหภูมิให้ได้ 80 องศาเซลเซียส และคงอุณหภูมิไว้นาน 5 นาที หลังจากนั้นให้เรานำไอศครีมมาทำการลดอุณหภูมิให้ต่ำกว่า 25 องศาเซลเซียส และให้เรานำไอศครีมเข้าบ่มในตู้เย็นอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส อย่างน้อย 2-4 ชั่วโมง ซึ่งเวลาผ่านไปรวดเร็วมากครับ ให้เรานำกลิ่นวานิลามาเติม และหลังจากนั้นให้เรานำส่วนผสมไอศครีมลงเครื่องปั่นเพื่อให้ได้เนื้อไอศครีมที่ฟูเนียมตามต้องการ และให้นักศึกษาหาคุณลักษณะทางประสาทสัมผัสของไอศครีม และคำนวณหาค่าเปอร์เซ็นต์ overrun ของไอศครีมแต่ละสูตรได้เลย ซึ่งมันอร่อยมากจริงๆ แล้วเจอกันนะครับ